แม่จ้า สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องฝนตกแล้ว
สบายดีน้องน้อย
สบายดีพี่น้องเอ้ยฝนตกแล้วฝนตกแล้ว
ฝนตกฝนตก
เปียก ช่วงภูมิ
ฝนตกแล้วพี่น้องเอ้ย
<laughs>
ข่าวก็รอดตายแล้ว
เขารอดตายเลยพี่น้อง
ใช้แน่พี่น้องเอ้ยบ่ได้เสียเงินถูกน้ำ
เสียเงินร้อยกว่าบาทสูบน้ำพี่น้อง
รอบก่อนได้จ้ะ
รอบก่อนที่สามพัน
เออรอบนี้รอดกว่าบาท
รอบว่านนี่ร้อยร้อยกว่าบาท
รอดไปพี่น้อง
ก็เลย มาจูบน้ำล่อพ้น
ตกแน่ใจแล้ว
เอาสามีกับมีแห้งเลยพี่น้องเอ้ย
เออค่ะโอเคพี่น้อง
แต่ว่าในใจอยากได้เต็มให้ เต็มให้เต็มขั้นหมดแล้ว
แม่เพิ่งไปแล้วไม่ใช่ แล้วตั้งวันใหม่ที่แจ้งใช่ไหมไปเบิ่งดู
ทางบ้านน้องน้ำแจ้ง <laughs> หมูแน่ใจกันเมื่อไรยันแห้งอยู่
ไม่มีนะมันมืดมากเลยก็หนีเนาะ
เออมันมางุ่นเดียวหนึ่ง
โน่ เดียว ทั้งนั้นแจ้งป้างใช่เลยทั้งนี้ได้เลย คือกันขึ้นมา น้องเนยไปลูกเอาดาวอะไรบ่ เออ ปวดหัวเลยบ่
<laughs> อะไรแบบปวดหัวกับสีผิวมาก
สีผิวอันเดียวกัน
สีผิวสีผิวพอเธอกับจิตคล้ายกันนี่มันจังแหละสงสัย
แล้วก็ขอบคุณขอบคุณพี่น้องหลายๆที่เข้ามากดติดตามกดไลค์ให้ เด็กๆได้กิน ซุกี้มื้อนี้จ้ะ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเพิ่น
บ่ลืมพี่น้อง
ทางฝั่งไทยผู้แรกเพิ่นฝากเงินมาให้ซื้อซื้อสุกี้ให้เด็กๆกิน
ถามว่ามื้อหน้าจะกินอีกบ่อื้อโดยแหละ
กินยังอีกมื้อน่ะ
ไอ้บ่าวดาวสิซื้อให้กินบ่
กินยัง สิซื้อให้กิน
กินข้าวปุ้นเออ
โอ้บ่ต้องมื้อหน้าจ้ะมื้อแรกยังกินข้าวปุ้นนะ
ไปกินเนาะไปกินข้าวปุ้นถูกไหม สงสัยเห็นซื้อมาบ่ แล้วชอบขนาดซื้อไข่อยู่ป่ะ
อะไรพี่น้อง ไม่ใช่ลูกเราแต่ก็เหมือนลูกเรา
เพราะสีผิวอันเดียวกันเลยพี่น้อง เออ เออ แล้ว
เนยมาดูสีผิวนะเนยหนึ่งมายกแขนมา ยกแขนมาเทียบกันดูแขนนะ เทียบกันอ๋อสีผิวไม่ต่างกันเลยนะ
ไหนไหนไหนเห็นตอนนี้ดู
อ่า
ว้าวอันเดียวกันเลย
กูจะคู่ได้เนยพอมึงหน้าตาแบบใด
น่าจะคือดาวอยู่จ้ะ มาแล้ว เอาสัญญา
มาอีกแล้ว
น้ำมันไม่อ่ะกูแห้งเนาะเฮาอ่ะ
บ่แห้งหรืออาจสิบ่ตก มีความเสี่ยงอยู่
เออ ตกในทำนี่ก็ถือว่ารอดหลายมือเติบได้นี่
เออรอดหลายมื้ออยู่
อืม ทำตก
เพราะว่ามันสิบ่ตกแต่นี่เด้บัดนี้มันก็สิตกสองสามมื้อพู้นแหละของพายุเข้า
เราอีกสองสามมื้อ
อืม
ไอ้แบบบ่ตกมันได้เนาะ มาแต่โงนนี่ทั้งลุงพี่ทั้งลุงน่ะสิแห้งเนาะ
มันก็มาสำคัญหั้นแหล้ว ใครเลยไปขาดแล้ว หนึ่งข้าวแรงก่อนพี่น้องเอ้ยบาดนี้ เมื่อส่งน้องน้ำก็อาจสิทางเปื้อนในจักหน้อยก็บ่เป็นหยังเขาเฮารอดเด้ เฮ้พี่น้องบรรยากาศอื้อหืยฝนตกเลยมันก็อุดมสุ่มซื่นเขียวขจี เฮาก็ปิ้งอาหารแลงครับพี่น้อง ปิ้งหนังหมู ย่างหนังหมู
เดี๋ยวแต่นางพอ
เหลือแต่หนัง
ทำบุทำนี่
หนังมันหยาบแห้งอันอันนั้นบ่ได้ จำไม่ได้
โลหนึ่งบ่ฮะ
อืม น้องน้ำไปเก็บ มะเขือ
สองหมื่น
คนเก็บมะเขืออยู่พวก ย่างเลาะอยู่แถวสวนด้วยพี่น้อง ตอนนี้บรรยากาศแรงๆพี่น้องเขาก็สีเขียวเพราะว่าฝนตกใหม่ฮะก็ตกเช้าอย่างไดนี่
นี่คือประตูอีกบ่เลย
มาอยู่ดอกผู้ใดงูนะพี่น้องฝนสิมาอยู่แมลง
มันเหี่ยวทั้งลุมมันเหี่ยวทั้งนุ่ม แต่แค่
สวัสดีปะลุง
พี่ตะลุง
ยังมาทักกลับพี่น้องเพิ่นก็คำเลย คำอะไรก็ยังมาทันกลับกลับเองเด้อเบิดกลับเด้อ
ไปเนยไปกูที่ลงไปซักมาเลย ไปครับไปทำเลย
เดี๋ยว ยังมาลง
เขาที่ลงไปซักรักตอนนี้เขาจะไปกินปลาไปเลย
พี่น้องไอ้คนอุกคนเอาจะเห็นยังกินดอก <laughs> กำมือละ
สบายดีพี่น้องสบายดีอีกรอบหนึ่ง ยังเลย
เรียบร้อยแล้ว
ตะลุง
เออน้องเนยไว้
ทรงผมนี่เปลี่ยนไปเรื่อยๆแต่ละมื้อเออมื้อหนึ่ง
วันเดียว
ยังบ่เมื่อเด้อน้องเนยเพียงไก่
ยังบ่มือพี่น้องติดแล้ว
ยังขาด
ติด
ยังขาดปะ
เด็กน้อยแบบบอนบ่ได้ รับการดูแลอย่างดีมามาอันนี้แหละติดบัด
แต่พายุเทียงบอกบ่มีพายุเทียงมันจะไม่ใหญ่บอก
ไม่น่าเลย
ไม่ง่ายกับบ่มาน้ำเหรอ
เย้ยเมื่อเพิ่นฮู้ว่าแนวนี้แฮ่งกระจ่างแล้ว
ขามันอะ ขามันนำ
มีคนดูแลดี
แม่จะเบิ่งมาดูแม่จะเบิ่งมาดูแม่
กำลังปิ้งมะเขือหน่อยพี่น้อง หยัง
ยังชวนฮะ
มันช่วยหนา
แม่แม่ <laughs> ห้องคักแม่คักว่ายังได้บัดนี้ แม่คักว่ายังได้ห้องไปใส่กับแม่แม่แล้วบัดนี้
เคยดิ
เคยแล้ว
งามเครือตอนตอนแรงพี่น้องเลยถ่ายกับถ่ายข้างล่างเลยนะ
โอ้ยโอ้ย
อืมทางหลังเลยทางทางหน้า
เบิ่งนี่
หนางามโพด
พริกให้ได้เด้อหนังอันหมีข้อยนะ
กดสิโยกทีมไปแล้วนะนี่ไม่เยอะอยู่
โอ้โห
ลบเลยน้องเนยขยะ
ชุก
อย่างมะเขือหน่อยเนาะ คือสิแสบมะเขือนี่น้อยเนาะ
เอ้ย
จะสิย่างให้ได้จะสิย่างเลยสุป ใส่ปลาทู
เออ อืม
อืมไว้แต่แซ่บอยู่หมู
แม่ป้าแม่บัวนัว
หมูข่อยไหม้แล้วหมูข่อยไหม้แล้ว
เอาจริงไหม
สุกแล้วบ่เนี่ยเนาะ
ว้าว
มะเขือจะตก
เดี๋ยวเดี๋ยวให้
หน่วยน้อยพวกมันตกว้าย
มันมันปิ้งแล้ว
เผาให้ข่อยเลย
มันก็หนามาปิ้งให้เจ้าเนาะ
อืมเดี๋ยวอืม <laughs> เผาเผามะเขือ อืมพี่น้อง เมนูเฮาวันนี้
เนียนมะเขืออีกแล้ว
จะใส่ผงชูรสแล้วเรียนมะเขือใส่ปลาทูพี่น้อง
ใช่แต่ผุดแล้ว
อืม ซิมสมผักเสียงเข้าไปหนึ่ง อือหือเฮ้ยกินพี่น้อง
ส่งบ่ถูกเสีย
เอาแม่ออกแค่นี้ ว่าออกนะเหลือของสองคน
อืมพี่น้อง ป่นมะเขือ
ปนมะเขือ เอาใส่บอกเป็นนัวสมสมผักเสียง
สวัสดีพี่น้อง
สบายดีเรียบร้อยสมผักเสียนอือหือ
สบายดีเด้อพี่น้องกิน
อันนี้ปิ้งย่างหมูครับพี่น้อง
ยังอีกเลยให้หมด
อันนี้
เอาให้หมด
ซุปมะเขืออย่าเผาจำ เอาเลย
เงียนบักเสีย
ยังมะเขือ
สมผักเสียนแล้วมันสุดยอดเลย
กำลังประจำปลาป่ะ
อืม
แล้วก็ประเสริม
เขากินปลาตลอดเนาะ
เขาก็กินเขาสื่อใช่เนาะ แล้วเลยหมกเตย
อืมถูกเลยฮะ โลเก้าสิบบาทคือเอแปดสิบ
อืม โลแปดสิบบาท
โลเก้าสิบซื้อเองแปดสิบ
ชื่ออยู่ปักสองนะ
ซื้อน้ำเข้านะ
ตึกเอาเองแปดสิบ
ไปซื้อเอง ซื้อกับเพื่อนเขา
อืม น้องไงใส่
เขามาประกอบ
อืม
มีปลาดุกพันมีปลานิล
อืม
เขามีหุ่นใด
อยากอะไรช่วยไป
เบื้องกลางนี่เลยอืมสองคนนี่ อืมคนเหนียว พี่ห่อนๆแบบ อืม ตอนทำงานอ่ะ ชื่อข้าวเหนียวเขานะเฮาหาบาทน้อยๆอยู่ชามห่อกับพ่อิ่ม
เห็ดแปรบ่
อืมแต่ว่าชื่อเช่าบาท ชื่อเช่าบาทกับแบบอิ่มเลยนะ
เอ้ยคือเขาจีนี่บ่เห็ดแปรเห็ดทุกอย่างบ่
อืมทำเช่าบาททำ
ดูหอยกินนะ
ไม่ว่าอยากกินว่างสี่สิบมันว่า
อืม
ป่า ป่าเข้าไปแล้วสี่สิบอ่ะค่าว่าวันละสามร้อยอ่ะ เฉพาะเขา กลับอีกดิมัน
ครับก็สี่สิบแปดสิบ
อืม นั่งตัวเรียกว่า นั่งไปชื่อนะ
อยู่บ้านทางใครนะ
ปลาพื้นปลาไผ่อีกเนาะปลาหอม
เจ้าห้อง
ปลาน้ำ
คนที่มาไปเอาเลย
มาเพิ่นมามาทางนี้ มาแล้วตีมาตีแล้วบ่ตีกลับมาทางเฮาสิ เพิ่นสิเอาพวกมาอีกเด็ดเก่า
สาวพัง เราไปกินผสมผักเนาะ ดีแล้ว มาส่งเนาะ
กิน
ครับ ทำไมเป็น
แพ้เจ้าอยู่ไส คือว่าถือลงไปนำเบิดบ่แพ้ มันคือว่าเชื่อไทย จักมาหรือไทยค่ะ
อืม
ยุ่งก็ได้หลาย คำเลยพี่น้องเลย ยัดพลลัดทางอยู่เนี่ย
ยังมันคืบมาทาง
ผมมะเขือไม่แบ่งให้พ่อครับ
ต้องเลยใช่ค่ะ
ไอ้เรื่องขับปุ่นเขา
ถวยมาแล้วถวยกับกินปุ่น
กินมาแล้วเขากินอะไร
เช้านี้แล้วกินน้ำหวานแล้วกูหมักเป็นน้ำหวาน
ขับปุ่นกันแน่
แต่ก็ยำยำมดน้ำมันมันคอยมี
อันไหน
ชมเยอะหน่อยชมผัก
ก็จะกินกัน
มันก็บ่ใส่จุเด่นชมผู้นี้ได้นี่ เย็นไว้เช้า
อืม
ขัน ขันมือหนึ่ง กับคืนหนึ่งบ่
สามสองคืน
ต้องคืนเนาะ
กับสามมื้อ
กับสามมือ บอก
ยังเป็น
เอาตามาอีก
อืม เจอรถก็ไหวแล้วตานะ เอาคารวะเจ้าเขาต้องไปชมมึงเอ้ากูคือไปพุ่นว่ะแน่มึงขับคงงส่งอยู่ อืม
คือติดมากแบบ
มันฝนตกมาก ลงเอา
อืมงานกระตุนเนาะ แม่อิ่มเลย
อืม
ขับปุ่นตัวแรง
ลกแห้งขายุพอได้กินกิน
แห้งคนนี้แล้วแห้งคน
อืม
เบิ่งโต้งเลยนะ
กระปุ่นได้ไหม
ฮะ
คุณกินแบบ
ยังกินกิน กินว่าโคม มา
น้องหมูเราบอกกินบ้างไปแล้ว
นี่แหละ กลางปลา
เบิ้งที่มืออันนี้ มันน่ะมันอันนี้
เนี่ย ว่ามันลุกลงก็แห้งเลย ว่าแม่กุ้ง เกลือตู้
แบบห่วงเลย
ลูกเครือ
เกลือเขาเขาอยู่ในกระถาง
มาเด้อมาเด้อมากินน้ำกัน
ปิ้ง ปิ้งมันก็แซ่บกว่าต้มอยู่หรอก เอาบวง
แล้วเรากินที่โดค่ะสองอัน
อืม
ลืมห้องพี่น้องมั้งจ๊ะ
โอ้ยกินได้บ่ใส่นั่งมองหยาบ
ว่า
อ่ะ อุ่น
กินหมดเลย ไว้กินนี่แหละ
แต่มันเสีย
กินให้หมด โอ้ยตัวมันห่อนแต่ว่า
อืม มันพด
คุณหมักมัน
อันยังมัน กิน
อืมมันหมักมัน
ไม่งานกระปุ่นอีกอะ
เอาอีกแล้ว
เรียนบรรลุ อืม อืม
เจ็ดวัน
งอกขนาดนั้น
ว้าตัวห่อนห่อน
นะฮะ
คนนี่ได้ห่อนแห้ง
คนที่แห้งแรง
ห่อนจนถึงรู้คืออะไร
เอาเอาจะเสียแค่เงาให้คือว่าธรรมดา
เอ้ย เป็นเหงื่ออะไรเหรอ
คือว่าจะใส่เสียบาง
เชียงบางก็คือห่อน ไม่เสร็จก็คือห่อนแห้ง พุ่นจะแห้งแล้วนี่แห้งเต็มที่มันนะ แกงเลยน้ำเนี่ย
ๆอืม
หมอดูบอกอ่ะ
น่าจะแกงอีก
หมอดูยงคู่กับหมอเรา
หมอดูบอกให้น้ำพี่แก่
แกงอีกรอบนี่ ปลาสิมีอยู่บ่
มันไม่ผลหรอกแล้ว ปลามสิลงสิ
แต่ก็เลยปลาแดกหย่อนอยู่
บอกนะ
พอได้กินอยู่ ปลาตุ่มทั้งเสือ ปลามันอย่างมีนะเห็ดตอนแต่มันก็ได้ เอาแหน่งปลาไหลเอามองได้น้ำเบื่นมัน
ไปพี่น้องเลย คุณจะห้ามเพิ่งคนใด
ขอบคุณขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อที่เข้ามารับชมผิดพลาดอะไรก็ขอโทษนำหลายๆพี่น้อง
มันข่าวแรง
สบายดีพี่น้อง
แต่แม่งานกระปุ่นมั้งลูก
อีกแล้ว
ไวเลย
ก็พูด
จังสี่แล้วกินกระปุ่น
โอเคแนวหมักเพิ่น
กับ ไทยบอกเอื่อยแล้ว
ป้า
ไปเชิญนะ
เดี๋ยวกับน้องเพิ่นมักกินข้าวปุ้นคือกันพี่น้อง
เอามากินเนาะ
อืม
สบายดีพี่น้อง
ไปเชิญแล้วก็บริมักกันมามา